ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ การเก็บเห็ดครั้งที่2ในชีวิตของ Chanya ค่ะ ดูดอกนี้สิโอ้ยมันใหญ่มาก มันใหญ่แบบขาเขาอวบมากเลย อันนี้เป็นแฝด <laughs> เห็นด้วยกันค่ะ ถ่ายรูปบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ที่เรานั่งทานมื้อกลางวันนะคะ จุดตรงนี้เป็นจุดนั่งพักทานมื้อกลางวันของเรานะคะ เวลาเรามาทุกครั้งค่ะ เพื่อนจ๋าดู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 ขาเขา อู้ อู้ นี่ค่ะ โอ้นะคะ โอเค สองดอก สวยๆอยู่ คู่นี้แม่ลูกก็คงจะ ไม่รอดแล้วค่ะ นะคะเขาแก่แล้วนอนเยอะเลย อันนี้เอ๊ะหัวหมวกยังแข็ง ขาแข็งอยู่ เดี๋ยวนะลอง ขายังแข็งหมวกแข็งนะคะ ตัวอันนี้ โอเคค่ะนะคะ ขายังแข็ง นี่วัน ปุ๊ออกมาเนี่ยค่ะ ดูสิคะ นะคะ โอเคนะคะ มันอยู่เขาอยู่กับยอมนี้ อันนี้คู่แฝด คู่แฝด ไม่ได้แล้วค่ะ ปล่อยเขานะคะ ไว้ปีหน้ามาเจอกันนะคะ คู่แฝด ปีหน้ามาเจอกันค่ะ ถ้ามองไปอย่างนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่า เป็นทุ่งจริงๆค่ะ เป็นทุ่งเลยค่ะ ตอนไปถึงยอดนู้นเลยนะคะ แต่ว่าเขา สูงอายุแล้วค่ะ อันนี้โอเคเลยค่ะ ขาใหญ่มากแล้วก็หมวกแข็งนะคะ หมวกแข็งขาที่โอ้ขาก็แข็งค่ะ หมวกก็แข็งนะคะ ขาก็แข็ง ดูสิดูสิ อึบ โอ้ยเหลืองละ อีกดอกค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้นะคะ โอเค สองดอก สวยๆอยู่ ดูนี่อะไร เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าตื่นเต้นจังเลยมาดูนี่สิอะไรคะ โอ้โห โอ้ แต่ขานิ่มๆ ไม่ได้เอามีดมา เดี๋ยวลองไปตัดดูก่อนนะคะ แต่ก็ไม่นิ่มมากนะคะทางนี้แข็งค่ะ นู่นอีกดอกนึง ใกล้ๆกัน เดี๋ยว Chanya จะไปดูค่ะ เพื่อนจ๋าดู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 ขาเขา อู้ อู้ หมวกแข็งค่ะ อู้ย รีบมากหัวขาด ค่ะเพื่อนดูนะคะ อู้ รีบมากหัวขาดดูขาเขาค่ะ Chanya กำไม่มิดเลยค่ะขาเขาหัวขาดหัวขาดอู้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นางเอกนางเอกนางเอกพระเอกสิเนาะ พระเอกพระเอกพระเอก <laughs> โอเค ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเราก็จะลงเขากันแล้วค่ะ ได้เห็ดไปพอสมควร หนักมาก สักประมาณ6 กิโลจะได้ ตะกร้าหนึ่งพอดี เดี๋ยวจะไปตัด ทยอย ไต่ลงไปเรื่อยๆ ไต่ลงไปเรื่อยๆค่ะ คุณลุงลงไปละ Be careful darling. Oh you see. Be careful. ต้องลงท่านั่งไปหลายระดับนะคะไต่ลงเขาไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยที่ว่ามันชันมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Be careful.
โอ้ I so big mushroom here but no. โอ้มันชันมากค่ะเพื่อนจ๋า <laughs> คุณลุงรอรับ เดี๋ยว Chanya จะปิดกล้องก่อนนะคะเพราะว่าอันตรายมากค่ะ มันชันมากนะคะ เดี๋ยวจะลงอีท่าไหนเดี๋ยวนะคะขอปิดกล้องก่อนนะคะเพื่อนๆ คุณลุงรอรับไปต่อกับเพื่อนใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะ <laughs> บรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะทางที่เราลงมา ชันมากค่ะ โอเค จะนั่งทานข้าว
Every place is wet.
เนี่ย อันนี้คือเป็นจุดที่ทานมื้อกลางวันของเรา ทุกครั้งที่เรามาค่ะเราก็จะนั่งตรงนี้นะคะมันชันมากลงไปแล้วก็ ชันลงไปตรงนู้นแล้วเราก็จะนั่งชมวิวทาน มื้อเที่ยงกันตรงนี้ค่ะแต่ว่าครั้งนี้มันเปียกไปหมดเลยค่ะไม่ได้เอาที่รองนั่งมา แล้วเห็ดก็หนักมากคุณลุงรับอาสาหิ้วเพราะนั้นวันนี้เราจะไม่ ทานมื้อกลางวันถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมกับมื้อกลางวันของเรานะคะ ค่ะเราก็จะตามลงไปอีกค่ะ อันนี้เป็น อีกระดับที่จะลงไปค่ะเพื่อนๆตามมานะคะ ก่อนลงเขาขอเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนอีกแล้วนะคะคุณลุงลงไปแล้วค่ะ จุดตรงนี้เป็นจุดนั่งพักทานมื้อกลางวันของเรานะคะเวลาเรามาทุกครั้ง แต่วันนี้เนื่องจากอากาศหนาวคุณลุงหนาวค่ะแล้วก็ทุกที่ก็เปียกไปหมดเลยเราก็เลยไม่ทานนั่งชมบรรยากาศกับไฟยอดสวยๆค่ะ เราจะกลับบ้านเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ตามมาเก็บเห็ดด้วยกันแล้วมาเที่ยวด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะสวัสดีแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ลงมาแล้วค่ะ เขาลูกนี้เป็นลูกแรกนะคะที่เราขึ้นไป แล้วก็เราก็จะลงไปอีกแล้วก็ขึ้นไปอีก2ลูกค่ะ เราก็ลงมาเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณที่ตามมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ลงจากยอดเขาก็มานั่งทานตรงนี้นะคะบรรยากาศริมทะเล ข้างหลังเป็นภูเขาค่ะตรงนี้เป็นริมทะเล <laughs>
Mm. Nom, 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 nom. Mm. Water.
รอเลย วันนี้ไม่ได้เอากาแฟมาเพราะว่า เชิญมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ Very good if we have coffee
Mm. <laughs> You like coffee? Sorry, next time coffee. <laughs>
ตอนนี้ถ่ายข้างหลังนะคะ ข้างหน้าเราเป็นทะเล ข้างหลังเราเป็นภูเขา
Mm. One. More. You have more paper? You have more paper? One more? Thank you very much.
ข้างหน้าเรานี้จะเป็นชายหาดนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะ เป็นชายหาดยาวไปสุดนู้นเลยค่ะ นี่นะคะ ถ่ายรูปบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ที่เรานั่งทานมื้อกลางวันนะคะ ข้างหน้าจะเป็นชายหาดนะคะเนี่ย น้ำทะเลใสมาก แม่กำลังพาลูกเล่น โอเคค่ะ สภาพอากาศนะคะ จะถึงฤดู ออทัมแล้วค่ะ ใบไม้ร่วงแล้วนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเดินทางกลับบ้านนะคะ ระหว่างทางค่ะ นี่เป็นทะเลสาบนะคะ หลังทะเลสาบก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะคะ แต่เรามองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ เนื่องจากหมอกหนามากนะคะ สภาพอากาศนะคะ ไปไหนมาไหนก็ต้องขึ้นสะพานข้ามทะเลค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามมาเก็บเห็ดด้วยกันแล้วมาเที่ยวด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ สวัสดีแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ผลงานของวันนี้ค่ะ ไปชั่วโมงหนึ่งถือว่าไปเดินเล่นบนเขาได้มาประมาณนี้นะ ไม่ได้จัด ไม่มีเวลาตัดขา เพราะว่ากลัวฝนตก จะเอาวางเรียงกับหญ้าถ่ายภาพสวยๆก็ไม่มีเวลา ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ การเก็บเห็ดครั้งที่2ในชีวิตของ Chanya ที่มาอยู่Norway นะคะ ดูดอกนี้สิ โอ้ยมันใหญ่มาก มันใหญ่แบบขาเขาอวบมากเลย อันนี้เป็นแฝด <laughs> เห็นด้วยกัน นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ